อยากได้แบบนี้อะพี่ ราคาเท่าไหร่คำถามยอดฮิตที่ตอบทุกวัน และน้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทักเข้ามาว่าอยากสักขาสั้นสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมส่งรูปแนวทางที่อยากได้มาให้ แล้วให้ช่างมินช่วยออกแบบให้ใหม่ ให้เป็นสไตล์ของช่างมิน น้องบอกติดตามพี่มาสักพักแล้ว เห็นงานญี่ปุ่นที่พี่ออกแบบแล้วชอบมาก แล้วงานนี้ก็เป็นรายแรกของผมด้วย ก็คิดว่าต้องเป็นพี่นี่แหละ โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้วก็จัดไป แล้วน้องเขาก็โคตรโหด ถึงจะเป็นรายแรกในชีวิตแต่ก็ไม่คิดใช้ยาชา ช่างก็อุตส่าห์ถามซ้ำด้วยความเป็นห่วงกลัวน้องจะเจ็บ น้องก็ยังยืนยันคำเดิม พอลงเข็มไปน้องบอกได้อยู่พี่ พอถึงบริเวณที่น่าจะเจ็บ น้องก็ยังบอกได้อยู่พี่ จนเดินเส้นเสร็จน้องยังบอกได้อยู่พี่ ช่างมินก็เลยเทเกวอตเป็นเข็ม อาร์ เอ็ม ทำ background ต่อซะเลย จนได้อย่างที่เห็นก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าได้อยู่พี่ แต่พี่ว่าไม่ได้แล้วจะต้องปิดร้านกลับบ้านไปนอนกันแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบผลงานและสไตล์งานสักของช่างมินก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ร้านเราอยู่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองหน้าโรงเรียนวังจันทร์วิทยาเลย